อำเภอเมืองบุรีรัมย์ของเรานะครับได้ดำเนินโครงการหมู่บ้านยั่งยืน ซึ่งอำเภอเมืองบุรีรัมย์เรามีทั้งหมด สามร้อยยี่สิบสาม หมู่บ้านและก็ สิบแปด ชุมชนนะครับก็ได้ดำเนินโครงการได้ครบถ้วนนะครับในแต่ละหมู่บ้านเองก็มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันไปนะครับอย่างวันนี้เรามาที่บ้านสวายสอเนี่ยก็จะมีความโดดเด่นในเรื่องของการสร้างความมั่นคงด้านอาหาร และก็การสร้างรายได้จากอาชีพนะครับซึ่งจะเป็นหมู่บ้านที่มีการทำเถียงนา chef's table นะครับรองรับนักท่องเที่ยวที่ได้มาสัมผัสวิถีชุมชนวัฒนธรรมชาวบ้านเกษตรอินทรีย์เป็นข้าวข้าวอินทรีย์ใช้ชื่อว่าแบรนด์นกกระเรียนนะครับก็เป็นข้าวอินทรีย์ที่ มีกลุ่มและก็สร้างอาชีพให้กับกลุ่มเป็นรายได้ให้กับชาวบ้านอีกทางหนึ่งด้วยครับ การสร้างงานสร้างรายได้สร้างอาชีพนะครับให้กับชุมชนหมู่บ้านสวายสอเองก็เป็นกลุ่มทอผ้านะครับพื้นบ้านนะครับในพื้นที่ของอำเภอเมืองบุรีรัมย์ของเราซึ่งมีกลุ่มทอผ้าสามารถประกอบอาชีพได้โดยอยู่ที่บ้านของตนเองสามารถรวมกลุ่มกันได้สร้างอาชีพนะครับก็วันนี้มีผลิตภัณฑ์ที่ทอผ้าเสร็จมาปักเป็นรูปนกกระเรียนน่ารักน่ารักนะครับก็เป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้ที่ ชื่นชอบนกกระเรียนนะครับถือว่าเป็นเอกลักษณ์สำคัญหนึ่งของของอำเภอเมืองบุรีรัมย์ของเราครับ อีกกิจกรรมหนึ่งที่จะทำให้คนอำเภอเมืองบุรีรัมย์เป็นหมู่บ้านยั่งยืนนะครับเราได้ให้ความสำคัญเรื่องการแก้ปัญหาที่อยู่อาศัยอยากให้คนอำเภอเมืองบุรีรัมย์มีบ้านที่มั่นคงแข็งแรงอยู่อาศัยโดยหารายได้เพื่อนำมาจำหน่ายกางเกงบุรีรัมย์ซอฟต์พาวเวอร์นะครับซึ่งถ่ายทอดเรื่องราวที่เป็นอัตลักษณ์ของบุรีรัมย์เช่นภูเขาไฟลูกชิ้นยืนกินซึ่งเป็นวัฒนธรรมการกินอาหารการกินที่ขึ้นชื่อรวมทั้งนกกระเรียนพันธุ์ไทยซึ่งเป็นสัตว์สัญลักษณ์ของอำเภอเมืองบุรีรัมย์ได้ถ่ายทอดเรื่องราวอยู่บนผืนผ้ารายได้หลังหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดจะนำมาเป็นโครงการซ่อมแซมบ้านให้กับผู้ยากไร้ในพื้นที่อำเภอเมืองบุรีรัมย์ของเราต่อไปครับ
การพัฒนาที่ยั่งยืนต้องเริ่มต้นจากการพัฒนาจุดที่เล็กที่สุดในสังคม พัฒนาคนให้พึ่งตนเองได้ ครอบครัวมีภูมิคุ้มกัน หมู่บ้านชุมชนยั่งยืน ตำบลเข้มแข็งด้วยเครือข่าย คนในอำเภอจังหวัดมีความสุข ประเทศมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หนึ่งตำบล หนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน Sustainable Village หมู่บ้านที่สามารถพึ่งตนเองได้ เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม นำไปสู่การพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน